าะสวมใส่ให้คนหลง ใครใครไม่เห็นรูปทรง พระเป็นทองทั้งองค์อารามตา ชะลอยบุญเราใสจึงได้เห็น ต่อจะเป็นคู่ครองกระมังนา คิดพลางนางเสียงมาลา แม้นว่าเคยสมที่ลงรัก ขอให้พวงมาลัยนี้ไปต้อง เจ้าเงาะลูกทองจงกระจ่าง เสี่ยงแล้วโฉมยงนงลัก พินพักทิ้งพวงมาลัยไป
แล้วรจนา รจนาหรือจีน่าของเราเมื่ออธิษฐานจิตเสร็จก็ได้เสี่ยงโยนพวงมาลัยไปตกใส่มือเจ้าเงาะพอดี ราวกับจับจอง
เมื่อนางรจนาเลือกสวามีได้เป็นเจ้าเงาะ ทำให้ท้าวสามมนโกรธมาก ที่ได้เจ้าเงาะรูปชั่วตัวดำเป็นราชบุตรเขย ส่วนส่วนพระนางมณฑานั้นเอาแต่นั่ง